ว้าย แลนหนีแล้วแลนหนี สวัสดีครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ก็อยู่กับเกม พับจี พีจับ พีจับน้องได้บออุ้ยกูจะนอนอยู่บนนี้แหละใครจะไปไหนก็ไปอ่ะกูชอบขี้ตะไคร่ตรงนี้มันเขียวๆดิ โอ้ยอย่าทิ้งกูดิ
ขากูหักอยู่ด้วยไอ้เหี้ย
อุ้ย
โอ้ยกวางไปหายามาให้หน่อยดิพวกกูไม่ไหวกันแล้ว
<laughs> มึงจบอะไรมาคุณก้อนกั้น
จบประเทศจีน
หมอจากประเทศจีนหมีจากประเทศจอ
อะไรวะนั่น
เป็นภาษาจีนไงภาษาจีนจะพูดกลับคำหมอช่วยผมหน่อยหมอยช่วยผมหนอ
จีจี้จ๋ากังกัง
กั้งกั้งกู้โอ้โห ไอ้เปรต
เมื่อกี้บอลมันก้มหัวด้วยเหรอวะ
เอ้าก็กลัวมันโดนหัวเราก็ต้องกะระยะดิเฮ้ย
<laughs> กูไม่ทันสังเกตเลยเมื่อกี้กูมัวแต่กินกุ้ยช่ายอยู่พยายามไปฝึกเป็นคนจีน
กูกูแช่ไม่ได้บอกว่ามึงเป็นคนจีน
อ้าวเหรอ
วางมานี่ดิ
โอ้
อุ้ย
เอาว่ามานี่ดิ
อะไร
อ้าว กูกินกุ้ยช่ายก้มกลับมาอีกทีนึงออกบ่ได้แล้วเด้อสู
เดี๋ยวมึงมึงหันมาไอ้เหี้ย
คุณผู้ชมครับกูจะฟ้องคุณผู้ชม ขอบคุณครับ
ไม่หายหายได้นะ
กูออกจากคุกแล้ว กูออกจากคุกแล้ว
โอ้ยเอาวันช่วยด้วยคนไข้คนหนึ่งมึงของมึงต่อยกู
โอ้
ขอบคุณมาก
นี่ของขวัญวันเกิดมึงได้จักรยานเป็นของขวัญวันเกิด <laughs> yes
โอเคโอ้ยเหี้ยถ่ายถ่ายรูปให้หน่อย
yes
ใส่รูปใส่รูปใส่รูปไปไปด้วยไปด้วยไปด้วย
นี่แล้วก็ได้กระเป๋าได้กระเป๋าใหม่ด้วยนี่
โอ้กระเป๋าสวยจังเลยครับ
ขอยืนอยู่ข้างคนให้นี่คนให้
อืม
คนให้ยืนขอยืนอยู่ข้าง
หันหน้ามาทางนี้ดิ อืมหันตูดมาเห็นอย่างอะสูยิ้มลืมตาหน่อยครับคุณก้อนกั้นลืมตาหน่อยครับ
โอ้ยอยากเก็บ
<laughs> ไอ้พวก
บูลลี่อ่ะบูลลี่อ่ะ ไอ้นัท
ติดคุกรอบสองจะซอยซอยนะ อ่าถ้ามึงไม่ออกอ่ะพวกเราจะกลายเป็นตอตะโกกันมึงเลือกเลย เฮ้ยอย่าอย่าเฮ้ยแลน
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
อุ้ย
นี่ไงเอาตอนที่มันวุ่นวาย
<laughs> มันหลอยกูได้แล้วหมัดนึงอ่ะมันนำผม อย่าทำให้เสี้ยวและเลี้ยวรอบได้ไหม
โอ้ยเร็วได้เวลาเข้าเมืองแล้วเนี่ยเข้าเมืองตาหลิว
เย่อยาก
โอ้
ต้องหลิว
เข้าเมือง
ได้
เตอร์หัวนะ
แล้ว อุ้ยใช่อ่ะนี่เราอยู่ประเทศอะไรเนี่ย
เอ๊ะ
เราเจอหลิวเตอร์หัวฮะกูอยากเจอหลิวเตอร์หัว
ต้องเช็คชื่อก่อนไหมเช็คชื่อก่อนไหม
เช็คชื่อก่อนไปคุณครูจะพาเราเข้าเมืองแล้วเด็กๆเร็วๆแล่นๆ
ดูนะดูนะดูบอกข้างๆด้วยเพื่อนยังไม่มาก็ยกมือบอก
รอคุณหมอด้วยครับคุณหมอยังไม่ได้มาด้วยเลยอ่ะคุณหมออยู่ไหนล่ะ อุ้ย
เหยียบตีนนะ
เอ้า
เหยียบตีนดีนะกูใส่
ขับทับตีน
Converse แล้วไปเตะหน้ามึงอ่ะ โอ้ ดูคุณหมอทำสิครับ
ไอ้นั่นขอเพลงหมอลำ
<laughs> ว้าย แลนหนีแล้วแลนหนี
เราช่วยก่อน
เฮ้ย
ช่วยก่อน
ว้าย ว้าย
โอ้ย
วางตา
ไอ้กวาง วาย
เอาคูณหกกูไปใช้
มารับเราไปทีคุณหมอไปซอยคุณครูแน่ ซอยคุณครูคุณครูอยู่ตรงนั้น
โอ้ยนะ ตัวกูมีของมากมายปอเอาไปขายเอาไปขายคูณหกด้วยคูณสี่
ขับเลยขับเลยขับเลยขับไม่เป็นขับไม่เป็น
แล้วมึงขับมาได้ไง
ดูมึงเก็บของกันเดี๋ยวฮะ
ลุมกินศพลุมถึง
หิวมากเลยอะ
เอากูไปด้วยดิเอากูไปด้วยดิ
ไม่เป็นไรคนตาย
เอาอุ้ม
เราไปไม่ได้
ก็ตายเยี่ยงศพไปอย่าอย่ามาอย่ามาอย่ามากับพวกเราเลย
โสดมาอุ้มโสดมา
โอเคครับคุณวอสครับมีอะไรครับ
วันนี้คุณรู้สึกไงบ้างครับ
รู้สึกดีเป็นบ้าเลยครับผม
แล้วคุณรู้สึกยังไงกับการสูญเสียคุณกวางไป
ผมคิดว่าการที่ฟ้าผ่าเป็นเรื่องปกติครับเป็นอุบัติเหตุถือว่ายอมรับได้
กูไม่ได้ไหวกูไม่ได้ไหว
มันไม่ว่า
มันไม่ไหวมันไม่ไหว
ไม่มีเรื่องไหวแล้วโอ้ย
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
เฮ้ย
ไหม
ยางแตกยางแตกไม่มีอะไรอุบัติเหตุบอกแล้วให้เติมลมยางมาตกตั้งตั้งตั้ง จะเฮฮาสามชากลับ
บอกมันรู้ว่าเราเป็นคนไทย
ขอสามชาขอสามชา
มา มีเท่าไรใส่ไม่ตองยัง มันไม่ถูกใจ
เฮ้ยเฮ้ย
งู
เฮ้ย
ว้าย
กินกล้วย
เฮ้ยไม่เป็นไรทุกคนไม่เป็นไรทุกคนไม่เป็นไร
อุ้ยอุ้ยโอ้โอ้
สวดมาแล้วสวดมาแล้วทุกคนไม่เป็นไรทุกคนไม่เป็นไรกู
โอ้
แลนแลน
สวดมาแล้วเยอะ
โอ้
เดี๋ยวข้าปลอดภัย
ไม่เป็นไรครับ
โอ้ โอ้เราสวดมนต์เราสวดมนต์
โอ้ เราสวดมนต์แล้วเรารู้สึกดีมากเลยอ่ะ
ไปเรียนไปเรียน ไปเรียนหนังสือไปเรียนหนังสือ
โอเคไปเรียนแล้ว
ไม่เอาไม่อยากเรียน
Go to school by motorcycle
<laughs> ฝึกพูดภาษาอังกฤษได้ว่า
พับจีผมหมุนคุณฮัลโหล
ไอ้วอลโดนยิงจนมัน error เออรัก error ไปแล้วเอ้ยน้ำมันปอเติมน้ำมันมีคนทิ้งน้ำมันไว้
เอ้า
เฮ้ย
กับดักกับดักหนีหนี
มีคนวางกับดักไว้ไอ้เหี้ย
มีคนทิ้งกับดักไว้
เมื่อกี้ที่เราจอดเรารถระเบิดเลยอะ
ลังบอกบีไทยปลาจุดได้ไอไลบีดอยู่เอ๊ะ
สงบกูมีมือไอ้กวางติดมาด้วยอะ
อุ้ยใช่อ่ะก่อนตายมันจับ scope อยู่เลยเหรอแบบเป็นกระดูกแห้งๆอ่ะเพราะว่ามันโดนระเบิดโดนฟ้าผ่าไงอุ้ยหลอนนะเนี่ยหลอนใช้ได้เลย
อธิษฐานก่อนใช้
อธิษฐานก่อนใช้และไอ้กวางจะช่วยมึงจับกล้องให้นิ่งขึ้นเพราะว่ามือมันติดมาด้วยอุ้ยหลอนโอ้โหผมคุณเยอะเหมือนกันนะครับคุณรู้ไหมว่าถ้าคุณไม่มีผมแล้ว คุณจะหัวโล้น
เดี๋ยวมึงเป็นปัญญาประดิษฐ์ตัดผมมาวะ
เออกูเป็น artificial intelligence ปัญญาประดิษฐ์เพราะว่าช่องกูมันเป็นไอ้นี่ไง Android ไงใครใช้ iOS กูเดินไปหักคอเลย ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวไม่ต้องย่านดอกเด้อสู เฮ้ยมันมันมันอยู่มันอยู่ตรงนั้นมันอยู่ตรงนั้นไม่ใช่นี่หว่าใช่นี่หว่าไม่ใช่นี่หว่าใช่นี่หว่ามันอยู่ตรงนั้นเห็นป่ะเดี๋ยวมันต้องเข้าวงมาเราจะรอเก็บมันเราจะอยู่ต้นต้นไม้ต้นนี้แหละละโมละโม love you love you เด้อสูเด้อมันไม่เห็นเรามันไม่เห็นเราจุดเราโคตรดีจุดเราโคตรบอดจุดเราโคตรเงียบจุดเราโคตรนอนสบายหายห่วง
ปลอดภัย
ระวังตี้บนมันมองลงมาเห็นเราระวังตี้บนมองมองเราเห็นเป็น ไม่ยิงไม่ยิงเราไม่ยิงใครทั้งนั้น
โอเคกวางกูตั้งโศกขึ้นมาแล้วพระแม่มากวาง
พระแม่มากวางได้โปรดช่วยด้วย
ช่วยสวดอวยพร ให้ด้วย
ไอโนไตไตซาโปโปเยเฮชาคอยระวังฝั่งฝั่งซ้ายไว้เผื่อมันจะขึ้นมา ฝั่งขวาไม่เป็นไรฝั่งขวาไม่เป็นไรฝั่งซ้ายมันจะมาฝั่งซ้ายมันจะมาฝั่งขวาไม่เป็นไร
ไม่ยิงไม่ยิง
ไม่ยิงไม่ยิงไม่ต้องยิง
ไม่ยิง
อะไรนะ
อย่าเพิ่งยิงรอก่อนรอก่อน
อะไรนะพระพระแม่กวางแต่โปรดอวยพรลูกด้วย
อุ้ย
เฮ้ยมันเห็นมันเห็นแล้วมันรู้การมีอยู่ของเรา
อุ้ย
มันรู้การมีอยู่ของเรา
วาย
ทางซ้ายมา
นะซ้ายซ้าย
เห็นแล้วเห็นแล้วโอ้โหมันเยอะว่ะมันเยอะว่ะมันเยอะว่ะไม่รู้เขาไม่รับรู้
ซ้ายมาซ้ายมา
นี่ไงสัตว์
โอ้ปอสุดยอด
เฮ้ยถ้าสรุปเราเป็นที่หนึ่งนี่ตลกเลยนะ
โอ้
ไม่รู้ครับไม่รับรู้ไม่รู้เราทำตัวมึนๆไม่ไม่รู้ไม่เกี่ยวหมายเล่นเฉยๆ
โห
เอาอีกเล่นอีกกูยังไม่ได้ทำอะไรเลย
<laughs> ย้อนอย่าไปไอ้กวางแม่งเต้นอยู่กับไอ้ปอกับครูแล้วระเบิดลงตายดีนะแม่งไม่จบตั้งแต่ตรงนั้นยังมาจบที่สองได้ยังคิดดูเอาแล้วกันเถอะ
ไอ้กวางมันอวยพรให้เราเยอะ
เออกูขอพักก่อนแป๊บนึง